ฉันจองเล่มที่หนึ่ง 3 ลบด้วย 1 เท่ากับ 2
ฉันจองเล่มที่สอง 3ลบด้วย2เท่ากับ1
ฉันจองเล่มที่สาม 3 ลบด้วย 3 เท่ากับ 0
อ้าว แล้วหนูล่ะคะ พี่ๆหยิบหนังสือออกไปหมดเลย มีหนังสืออยู่3เล่ม แต่ถูกหยิบออกไป3เล่ม อย่างนี้ก็ไม่มีหนังสือเหลือให้หนูเลยสิคะ3ลบด้วย3ผลลบก็คือ0พี่ๆรู้อยู่แล้วแต่ยังแกล้งหนูอีก
โอ๋โอ๋เอาอย่างนี้นะ พวกพี่จะเอาหนังสือมาวางไว้ตามเดิม ไม่หยิบออกไปสักเล่มเลยดีไหมจ๊ะ 3 ลบด้วย 0 ผลลัพธ์จะเท่าเดิมคือ 3 มีหนังสือตั้ง3เล่มให้น้องได้เลือกเลยนะจ๊ะ
พี่ๆใจดีจังเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูขอตัวไปเลือกหนังสือก่อนนะคะ
น้องๆ เห็นไหมคะว่าจำนวนใดที่เท่ากัน เมื่อนำมาลบกัน ผลลบจะเท่ากับ0ส่วนจำนวนใดก็ตามที่ลบด้วย0ผลลบก็จะเท่ากับจำนวนนั้นค่ะ นี่คือความสัมพันธ์ของ0กับการลบค่ะ ไม่เชื่อ น้องๆ ลองหาผลลบของจำนวนเหล่านี้ดูสิ แบบฝึกหัด0กับการลบ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆลองมาหาคำตอบของจำนวนเหล่านี้กันดูนะคะ 6 ลบด้วย 0 เท่ากับเท่าใด 3 ลบด้วย 3 เท่ากับเท่าใด 5 ลบด้วย 5 เท่ากับเท่าใด 7 ลบด้วย 0 เท่ากับเท่าใด 4 ลบด้วย 4 เท่ากับเท่าใด จากแบบฝึกหัดที่ผ่านไปนี้ น้องๆคงจะเห็นแล้วนะคะ ว่าจำนวนใดที่เท่ากัน เมื่อนำมาลบกัน ผลลบจะเท่ากับ 0 ส่วนจำนวนใดก็ตามที่ลบด้วย 0 ผลลบก็จะเท่ากับจำนวนนั้น ตามหลักความสัมพันธ์ของ 0 กับการลบค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่วันนี้ครูไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหม มาถึงครูก็ให้นักเรียนดูคลิปเลยนะ คลิปการ์ตูน แต่ว่าเป็นการ์ตูนสอนเรื่องการลบ เราเรียนจบไปแล้วนะคะ เรื่องการลบใช่ไหม เมื่อกี้เนี่ยที่ดูไปแล้ว นักเรียนพอจะเข้าใจไหมเอ่ยนะ การลบนะไม่ยากเลย ง่ายมาก ถ้าลบด้วยศูนย์ก็จะได้ตัวมันเองนะ เดี๋ยวเราวันนี้เรียนเรื่องการลบไปแล้วนะเรียนทบทวนอีกที เมื่อกี้ครูเปิดคลิปให้ดู แล้วก็อีกเรื่องนึงวันนี้ที่ครูจะสอนนะคะ นอกจากเรื่องการลบด้วยศูนย์ไปแล้วนะ เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงวิธีทำเกี่ยวกับประโยคสัญลักษณ์การลบนะ นอกจากเรียนเรื่องศูนย์ เดี๋ยววันนี้อีกคลิปนึงอีกหน่อยนึงครูจะสอนเรื่องการแสดงวิธีทำ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าการแสดงวิธีทำแนวตั้งทำยังไงค่ะ มาเลยนะนักเรียนมา ดูที่ข้อที่1เลยนะ ครูให้ว่า 5 ลบด้วย0เท่ากับเท่าไหร่นะนักเรียนคงเมื่อกี้เนี่ยเราเรียนกันไปแล้ว5ลบด้วย0ได้กับเท่าไหร่นักเรียนต้องรู้แล้วแหละแต่เดี๋ยวเราจะมาแสดงวิธีทำกันนะวิธีการแสดงวิธีทำเนี่ยครูบอกนักเรียนไปแล้วใช่ไหมเหมือนบวกเลยนะใช้ทั้งหมด5บรรทัด5บรรทัดยังไงเดี๋ยวครูจะลองติ๊กให้ดูนะ5บรรทัดแบบเว้นนะอันนี้เรานับเป็นบรรทัดที่1อันนี้เรานับเป็นบรรทัดที่2 3 4และ5นักเรียนสังเกตนะครูติ๊กให้ดู1 2 3 4 5สมมุติว่านี้เป็นสมุดของนักเรียนใช่ไหมบรรทัดที่1เราจะเขียนว่า5ลบ0เท่ากับเท่าไหร่เราเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ต่อไปบรรทัดที่2นะคะ1 2บรรทัดที่2เราจะเขียนคำว่าวิธีทำนะ วิธี ทำ สะกดง่ายๆตามตัวเลยนะนักเรียนนะวสระอิวิทออีทีทออัมทำวิธีทำแล้วเราก็ขีดเส้น2เส้น ยังจำกันได้ไหมเหมือนวิธีบวกเลยครูขีดเบี้ยว นะ ลบหน่อย นะบรรทัดที่1โจทย์บรรทัดที่2คำว่าวิธีทำเสร็จแล้วบรรทัดเดียวกับคำว่าวิธีทำเนี่ยเราจะเอาเลข5มาใส่ใช่ไหม5คือตัวตั้งนะครูใช้สีเหลืองให้นักเรียนรู้นะบรรทัดที่1คือ5ต่อไป ตัวที่2คือตัวลบตัวลบของครูคือเลขอะไรเลข0นะใส่ให้ตรงกัน แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบไปนะคะบรรทัดที่1บรรทัดที่2บรรทัดที่3ขีด1เส้น จำได้ไหมเอ่ยเหมือนวิธีบวกเลย อ่ะทีนี้พอเราจะหาคำตอบก็คือบรรทัดที่4นะ1 2 3 4อ้าวคิดซิ5ลบ0ชูขึ้นมา5นิ้ว ลบไป0ก็คือเอาออก0ถามว่าเอาออก0ได้เอาออกไหมคะ ออกไหมลูกไม่ได้เอาออกเพราะฉะนั้น5ลบ0ก็ต้องได้เท่าไหร่5เท่าเดิมใช่ไหมเอ่ยอ่ะเราก็ใส่เลข5คำตอบของเราก็คือ5นั่นเองอ่ะขีดเส้น2เส้น เสร็จแล้วบรรทัดที่5 1 2 3 4 5เราจะเขียนคำว่าตอบ ตอบ ตอบขีดเส้น2เส้น วิธีการตอบ5เป็นเลขอาราบิกแต่พอเวลาเราจะตอบเราต้องตอบเลขอะไรคะเลขไทยเราก็เขียน5ไทย แล้วก็เขียนตัวหนังสือหออาหาหาไม้โท5จำได้ไหมเอ่ยหอหาหาไม้โท5จบแล้วขีดเส้นใต้จบ ไม้บรรทัดครูไม่ยาวเลย อันนี้นะคะคือจบแล้วการแสดงวิธีทำนะสรุปอีกทีนะการแสดงวิธีทำคืออะไรคือการแสดงวิธีทำคือการ ลบในแนวตั้งนักเรียนสังเกตไหมลบในแนวตั้งนะมีทั้งหมดกี่บรรทัดเอานะพร้อมกันนะนับ1 2 3 4 5ใช้ทั้งหมด5บรรทัดแบบเว้นนะคะบรรทัดที่1เขียนโจทย์นะบรรทัดที่2เขียนคำว่าวิธีทำแล้วเราก็เอาตัวตั้งลงมาใส่ บรรทัดที่3เราเอาตัวลบมาใส่ใช่ไหมคะบรรทัดที่4พอได้คำตอบปุ๊บก็คือเราลบกันได้เท่าไหร่ใส่ลงไปนะบรรทัดสุดท้ายเขียนว่าตอบก็คือเราจะตอบแล้วตอบเราใช้เลขไทยเอาคำตอบมาใส่แล้วก็เขียนตัวหนังสือนะคะเป็นไงคะยากไหมเอ่ยไม่ยากเนาะเดี๋ยวครูเนี่ยนอกจากจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์แล้วครูจะให้นักเรียนแสดงวิธีทำให้ครูด้วยสัก3ข้อนะไม่ยากเลยนักเรียนทบทวนนะวันนี้เรียนง่ายๆการลบด้วยศูนย์นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการแสดงวิธีทำ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้สวัสดี